ครับพี่ต้นชวนชิมนะครับวันนี้พี่ต้นชวนชิมจะพามาดูแปลงที่ดินแปลงเล็ก300ตารางวาหรือ3งานนะครับตำบล ดอนโพธิ์ทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี อยู่ในชุมชนไฟฟ้าประปาสะดวกสบายนะครับคุณลูกค้าแปลงนี้พี่ต้นแนะนำเลยครับที่ดินถมแล้วด้วยสวยงามนะครับดูบรรยากาศของเพื่อนบ้านกันด้วยนะครับอยู่เป็นถนนลาดยางเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ต้นให้ดูบรรยากาศนิดหนึ่งกับสิ่งรอบข้างนะครับคุณลูกค้าจ๋าแปลงนี้สวยงามที่ถมแล้วด้วยนะครับ300ตารางวานั่นเองนะครับ ชุมชนไฟฟ้าประปาสะดวกสบายมีเพื่อนบ้านเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูแปลงที่ดินกันนะครับคุณลูกค้า นี่คือบรรยากาศนะครับ แปลงที่ดินนะครับจะลงจากถนนลาดยางตรงนี้เพียงนิดเดียวนะครับแปลงที่ดินอยู่กับใกล้ร้านของสุรชัยปลาเผานั่นเองนะครับคือคุณลูกค้าอ่ะเราไปดูบรรยากาศกันนะครับคุณลูกค้า ตรงนี้เป็นถนนลาดยางเลยเนาะมีเพื่อนบ้านเยอะแยะเลย นะฮะชุมชนไฟฟ้าประปาสะดวกสบายด้วยนะครับ ทางนู้นอาจจะเป็นหินคุกนิดนึงนะฮะประมาณ100เมตรนะครับไฟฟ้าประปาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะคุณลูกค้า นะครับ ที่เราเห็นตรงนั้นก็คือร้านของสุรชัยปลาเผานั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็มีเพื่อนบ้านนะครับเยอะแยะเลยนะครับ สวยงามครับ ห่างจากตัวเมืองสุพรรณบุรีบ้านเราเนี่ยใช้ระยะเดินทางก็ประมาณ15นาทีนะครับ ตรงนี้ผ่านไปตัวเมืองสุพรรณบุรีจะผ่านไปไหนบ้างล่ะพี่ต้นแจ้งนิดนึงก็จะผ่านไป ศูนย์การเรียนรู้เฮียชัยนะครับหรือว่าไปถนนเส้น321เส้นมาลัยแมนนะฮะศูนย์ฝึกกีฬาคนพิการแห่งชาติจังหวัดสุพรรณบุรี นะครับ วัดป่าเลไล นะครับหรือว่า ร้านข้าวต้ม2 บาทบางปลาหมอนั่นเองนะฮะนี่คือบรรยากาศนะครับ ท้องทุ่งชายทุ่งเลยล่ะพอดีเป็นข้างเคียงเนี้ยคือเขาทำนาเกือบหมดเลยครับคือคุณลูกค้า สวยงามครับพี่ต้นเอารถมาจอดไว้เนาะนี่นะมีเพื่อนบ้านอยู่ในคือบรรยากาศนะฮะ ลงจากถนนลาดยางนี้ประมาณ100เมตรครับคุณลูกค้ามีทางลงเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ โฉนดคุดแดงพร้อมโอนทันทีครับคุณลูกค้าแปลงที่ดินถมแล้วด้วย ไฟฟ้าประปา สบายเลยนะครับ นี่เรามาดูแปลงที่ดินกันแล้วถึงแล้วครับคุณลูกค้ามีเพื่อนบ้านตลอดเลยนะครับเดี๋ยวพี่ต้นให้ดูเนาะเนี่ย เนาะบรรยากาศ ไม่เหงาด้วยนะครับเดินทางจาก กรุงเทพนะครับจากเซ็นทรัลเวสเกตเดินทางมาก็ ใช้ระยะเดินทางประมาณ90 กิโลเมตรนะครับ ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วกับที่ดินแปลงนี้นะครับ เนี่ยพี่ต้นพาให้ดูเลยเป็นพื้นที่ทั้งหมด3งานนะครับ ถมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วลูกค้าสามารถพร้อมปลูกบ้านได้เลยนะฮะ เนาะดูบรรยากาศกันริมๆนะฮะมีเสาเขตเรียบร้อยนะครับ อยู่บริเวณนี้จ้ะคุณลูกค้าเนาะเนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมเลยครับสวยครับ มีเพื่อนบ้านเยอะแยะเลยจากคุณลูกค้าเดี๋ยวเราซูมให้ดูเนาะนี่ ตรงนั้นที่เราเห็นหลังคาสีแดงๆตรงนู้นนะครับก็เป็นทางลาดยางนะครับ300ตารางวานะครับราคาพิเศษสุดจากเจ้าของโดยตรงเลยนะครับคุณลูกค้า820,000 บาทถ้วนนะครับโฉนดพร้อมโอนทันทีครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ของพี่ต้นชวนชิมครับ092-780-2495 แปลงนี้สวยงามจริงๆนะครับยังไงฝากคุณลูกค้าติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ